ไทยทุกแห่งกับแก่หักกับแก่บ่หักกับแก่เบิกเงินนี่
ไปพ่อน่ะก็มีแต่จะเบิกเงินเบิกเงิน
อ้าวกับว่าเปลี่ยนแล้วเนาะญาละเบิกยากยากว่าเบิกกับหลานสิเบิกง่ายบ่สันเด้
เบิกว่าได้เสื่องนี่ตู้เอทีเอ็มร่วนอยู่
หัว
รอแป๊บรอแป๊บ
เนี่ย ญากับหลานอีหยังจังว่าจะคือกันแท้
พวกเดียวกันเลยรอแป๊บ
บ่
เออรอแป๊บ
อะ ผู้ใดหัน
เข้าใจบ่รอแป๊บ
เออ
เข้าใจอยู่
ฮะอืม
อหย่างล่ะ
เดี๋ยวหาไป
เขากะเหลียวเบิ่งเจ้าแล้วเขาว่านี่เจ้าเป็นไผสันเด้
เนี่ยทำทางโมโหจักกันเด้อ
อากาศทาบ่หูจักกันต้นนี่
โอ้คนละมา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 คนละคณะคณะเดียวกันดิ
โอ้ยหากินตีนก็เด้อ
พระเอกน้อยเสียงอีสานได้เนี่ย
โอ้พระเอกน้อย
เอาไปเยอะหน่อยหนักเห็นบอก
อือ ตอนนี้เขากำลังเปิดรับสมัครอยู่ผู้ใดสนอกสนใจนี่มาออดิชั่นได้เลยได้อนี่
โอ้ยตอนนี้กันย่างมาอ่อหันละค่ะ
เอ้าเตี้ย
มาอ่อว่าจะมาฝากลูกสเด็จค่ะ
โอ้ฝากลูก
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
หน้าตาจังที่ก็ไม่ลูกดิ
เอาบ่มีลูกยังไงขอยมีผีอยู่
พ่อยังก็อยากอายพี่อยากอายน้องนั่นเนี่ย
เออวันมาเนี่ย
อยุ่ใสกับลูกเจ้าน่ะแม่นความสามารถอีหยังเอามาฝากลองเบิ่งดูล่ะ
มีมึงไปหาหมุนหากันอยู่ใส่เนาะบาดนี่โคตรเฮงหลาย
จักคนจักคน
บัดนี่ละงานหลายลูกคอยไปหมุนหากินขี้เหอยุใส่เนาะกินเลยออกมาเด้อออกมาเด้อถูกคนเหยียบถูเด้
คิดถึงที่รักปากน้ำโพที่เคยควงโจที่ตาจะโพตอนงานสงกรานต์
อาถูกก็ลองหน่อยเท่
อันกรุณาลองให้ถือขี้ดนตรีแล้วนะคะ
ประทะเขาตีกลองใช่กะลองว่าถือกลองโอ๊ยกูมา
อาจารย์คิดมันว่าพ่อเบียร์บ่ได้ตีดว่าถือขี้ข่อยเนี่ย
เมมึงตี
เออ
เออ
กลองมันพอมีขี้
กูจับดูบนมันบริษัทกัน
บอก
โอ้
สวัสดีค่ะหัวหน้า
ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบอ
อันนี้บอกลูกสาวลูกชายเจ้านั่นน่ะ
ลูกสาวก็ลูกไส้
ป๊าด
หนามึง
เบิ่ง เบิ่งจากสภาพหนาแล้วนี่มันเป็นตาเฮ็ดหยังเป็นบ่ล่ะเนี่ย
ว่า เจ๊เขาคือดูถูกเขาขับแท้
ดูถูกครับดูถูกแน่
ว่าไปแล้วว่าเขามีความสามารถอย่าง
บอกเรื่องความสามารถแค่ไหนเบิร์ดอย่างเดียว
ไง
ต้องเล่นแต่ละมีเบิร์ดค่ะบอสขา
ป๊าดมันอกมันใจเกินร้อย
มันใจแห้ง
เฮ้ยคืออยู่คืออยู่
คืออีหลี
เอาจังซี่ แสดงความสามารถให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิงให้ตัดสินซอยกันคันมันคือข่อยรับมือนี่
ค่ะอุ้ยหลับอีหลีเด้อ
เอออีหลีอีหลีบ่ตัวดอก
อย่าตัวเด้อ
จ้าเล่นดีๆเด้อเดี๋ยวสิไปเบิ่งในจอมอนิเตอร์
จ้า
อ่าเออใหญ่งามเนาะงามงาม
บอดแป้งมันบอกงามลูก
สุดนั่นไหม
โอ้ยหักอีท่ามหาร้อย
จะเป็นมาหาผู้นั้น
ฟัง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 
เดี๋ยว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 
หักสู้คนหมดนี่
ใหญ่
เออ
แสดงว่างานนี้เพิ่นเขาโครงการรัฐบาลได้เนี่ย
เป็นอย่างคือว่าจังสัน
เป็นยัง
คนละเครื่องเนี่ย
คนละเครื่องจังไหนที่แรกเพิ่นเห็นถือว่าให้ปูสาดผุดตัว นี่ด่ากันละกันกับผู้จัดงาน
ว่า
อันเพียงหนึงก็บอกว่าอันจะปูสาดกันท่านโอ้ย
เออ
อันหาที่เอ่อกางโต๊ะก็ไม่ได้คือมันกางไม่พอ
เดี๋ยวเลยตกลงกันได้ได้แบ่งเครื่อง
ก็เลยได้ก็เลยได้เข้าโครงการรัฐบาลคนละเครื่อง
เออ
คนละครึ่ง
อันนี้ให้เฮ็ดหยังก่อนเดี๋ยวนี้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอันก็คุณความสามารถดีร้องเพลงได้
เออ
รำได้
ได้
เต้นได้
ได้
ผมสีเด้อ
ได้
โอ้ยเข้ามาเลยบอกโอ้
โอ้เอาฮะ
เอาไปยังจะค่อยอ่อนหัวกับหมอลำบอกอีอ้วน
บอกว่าไหน
ให้
อีอีวันนี้
จ้างยี่สิบบาทให้หนีจากวง
เออ เออ
เอา
โอ้ยกูจะเอาพญายนี่ไปสี่ตากหมอกนะบ่
เอามาเงินยี่สิบบาทจะแต่งผู้นั้นผู้นี้หลายทอง
โอ้ยมาเนี่ยเอาจังสี่เด้อ
เออ
เล่นเป็นเรื่องเป็นเล่าวเป็นรับเรื่อง
เออ
รับเป็นเรื่อง
โอ้โอ้มือนี่ตู้คอยเตรียมร่ำเรืองไว้ทุกพอ
เรื่องหยัง
สีร่ำเรืองพระสุทนมโนล่า
โอ้โห
พระสุธมโนรา
คันเรื่องนี้ต้องเอาตอนนี้เด้
ตอนไหนลูกหล่ะ
ตอนไหน
มโนราตอนบูชายัน
ยันไปบัดนี้
อย่างนี้หลี
บูชายัน
นี่
ว่าแม่นยัน
เออ
ว่า
วนบูชายันที่บูชายัน
เออ
ขอโทษขอโทษ
เอาจังสี่เด้อ
จังไหน
ก่อนที่เรียนต้องแต่งตัวให้ถูกลักษณะ
แต่งตัว
พ่อต้องเป็นพ่อแม่ต้องเป็นแม่พระเอกต้องเป็นนางเอก
ว่าเขาเป็นนางเอกเลย
เฮ้ยหนีฉันที่เป็นนัก
เอกเอามโนราไม่ได้บินได้ลูก
ปีนกระซามจะเตะกันนะกะเหตุจันว่าจะได้ใช้เป็นนักอีก
เอาทำยังไงมึงจะบินขึ้น
เกิดว่าคือกระซามฉันจะเป็นนักเอก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอีนี่บินบอกมันคือเป็นเทพบินบอก
บ่แม่นดอกอย่าง
เออก็จะเป็นนางมโนราอีหลีไปหาเปลี่ยนสูตรลูกหลาน
พี่จุดเป็นปโรได้งดงาม
เออ ขอเวลาเปลี่ยนสูตรนะพี่น้องเด้อ
เปลี่ยนสูตรจะข้าวเด้อพอเด้อ
เออพระเอกต้องเป็นพระเอกนางเอกต้องเป็นนางเอก
เอ้ยตุกคอยเตรียมมาอยู่
ขอเวลาจังหน่อยนะพี่น้องเด้อขอเวลานิดนึงนะครับให้พระเอกแต่งตัวใหม่นางเอกแต่งตัวใหม่ก่อนนะครับ ให้มันถูกลักษณะนะครับ
อ้า
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมาได้ขวดเลย
พอกะเริ่มใจเสียในออกมาหาจิต
เฮ้ย
เนี่ย
เอาน้ำออกแล้ว
เฮ้ยจะเป็นบทระมัดระวัง
เป็นอย่างจะไปใจบ่เบิด
นมจะคือไงแต่
เออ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 
ยังกูยังบ่ได้จับ
นี่คอยจับเอาเอง
จับความนอก
หากินง่าย
แค่กินเองเป็นนอก
ขันจะเป็นสาวมันก็เป็นตะเบิงด้วย
อัน อันนี้รับเป็นยังไง
ถ้าเป็นนางเอกเม
นางเอกแม่
จ้า
อันนั้นเนี่ย
พระเอกพอ
พระเอกพอ
เออ
ให้เทรับก่อน
ข่อยตะเนาะข่อย
พระเอกพอรับก่อน
ข่อยเป็นพอพญาข่อยต้องเปิดสาก
ต้องเสียงดีเนี่ย
เบ้าขึ้นเรื่องเสียงไปเนี่ยพระเอกซาต้นซีสายไปเลย
เออ
เออ
น้องไดมอนด์นี่ซิดขวา
เอาแล้วพระเอกเบสพันธุ์ไปไหนใจ
เออ
โคตรจะข้างไฟบุญ
โอ้ยโอ้มันหอได้กินได้
เออ
เอา เอารับก่อนรับก่อน
ฟังลำ
เอาผู้กินน้ำโคกมาตี
บอกคิ้วเบียร์คือไหนวะ
จะไปหิวเบียร์จังไหนถ้าเวอร์หนึ่งแปดร้อยพุ่น
เออ
ปากกยากอยู่ผู้จัดทุกเอา จะกิน ฟังลำครับ ลำเรื่องไหนก่อน
โอ้ยก็จะเป็นอันนั้นเนาะ
รับเป็นเรื่องรับเป็นเรื่อง
สบายดีพี่น้อง
โอ้อาโถ
เสียงดีบ่แม่ เสียงดีบ่เสียงดีบ่ดีไม่อีนกก็ให้เล่นตลก
แต่เจ้าของมีความสามารถชาติหมากะเลนโลดดี
ดีแล้วดีแล้วมันเป็นหน้าที่อะ
ดี
เออ
เพื่อให้เล่นปานนี้ค่าตัวก็บ่คืน
แต่ฉันเรากับเบิกว่าได้อยู่บักบวก
เนาะเสียง
เอารับรับ
ระเบิดจะโล่งหัว
สบายดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย ตลอดชายหญิงสาวบ่าวขน้องลุงป่าหันมาเด้อพี่น้อง ผู้อยุตากะไก่หันมาพี่หมอลำดีกะลังว่านา
เดี๋ยว มันยังน่า
อยาก ลงแล้ว
ฮะ
เฮ้อลงแล้ว
ก่อนรับที่เท่านี้นะ
ปะประเดชทองได้เท่านี้ละ
เสด็จพี่
เออ
เสด็จพี่คือลงเป็นตาย่านทะเพคะ
พี่ประเดชตองก่อนรับน้องนะเอ้ย
คันเสด็จพี่อั่นเออจะจองหนูไว้ไหมล่ะ
บ่ได้บายนี่แหละ
บอกคันเสด็จพี่ล่ำบ่เป็นล่ำบ่เก่งเป็นอย่างคือบ่ถามเสด็จน้อง
อ้าวเจ้าได้ก่อนล่ำตีน้องนะ
อุ้ยน้องจบมาจากราชภัฏใหม่ๆ
ตีเออว่าให้อายฟังเบิกกระดู
เออ โอ้นางเอกนางนางเอกนางเอก
ฟังนะ ฟังนางเอกจะร่ำ
มวนมวนพี่น้อง
โอ้ยพระท่านได้ล่ำอยู่
เออ
ฟังล่ำ
มื่อนี้กูก็กวางเดี๋ยว
นางเอกจะล่ำเหรอเด้อ ฟังล่ำนะคะ ฟังล่ำเด้อพี่
โอ้ยล่ำเถอะ
จักแล้ว
โอ
เนี่ย้
ห่วย
คือว่าเป็นนักเอกผู้ใดเรียนไม่ล่ะบัด
เอาผู้ใดเล่นไม่อยู่ข้างหลังเอ๊ะ
จันมากบอก
ผู้ใดว่า
มันเป็นน้ำไม่บอก
มันบ่เป็นหน้าที่
เทศเทศ
เหตุ
เทศเทศโอ้เป็นน้ำไม่
โอ้มันเสียงทุ่มต่าง
เป็นทำไม
เออเออตามกัน
กัน
โอ
เนี่ยไม่ได้เป็นน้ำไม่หรอก
้
มันเป็นนั่งหยัง
เป็นน้ำมึงหรืออีปอบ
โอ้ย เป็นพระเอกจังไหนจะคอยจะมาดาญี่ปุ่น
ด่ามันหมดละ
บักปี
นางเอก
โอ้นางเอก
เออ
ด่ากันแล้ว
สบายดีพี่น้องพ่อกับแม่จะทั้งละอาย
โอ้ก็
เง
โอ้ลู ข้อเก่าสัตว์
เอ๊ะ
โอ้ย
มาทวงเฮ็ดอีหยังลูกข้อเขาจะเสียหันน่ะ
เฝ้าเล่นหันเพียง
โอ้
ตลกอ้อแตก
ถึงมาออดแตกอีหยัง
ปมนอกปมนอกแจกอย่างเดียวขัดแจกพวก
อ้าว อันยานจะเฮาได้เพื่อนเฮาใส่สีหยังก็อยากใส่สีนั่นน้ำเฮาได้เดี๋ยวนี้สุดก็ได้
อาลัม
เอาละ
เออ
มันคือนั่นนี่ปลาก่อนแต่เนาะคือเออเดียวเนาะ
เออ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 ว้าท่วงกูทำบักปอบมึงกูกะกระใจขาดตายพอดีกันตัว
มันก็มีหลายพวกลูกข้อก็ได้
แล้วว่าท่วงกูจะแช่กูกระใจขาดกันตัว
เอาล่ำก่อนล่ำไปไม่ได้ก่อนไม่ได้โอเดียวนี่บอกไม่
โอ้ นี่นะ
ไม่หยังบาดเนี่ยไม่หยังนี่น่ะ
นี่นะกะลงสัตัว
ลงแล้ว
ลงตอนละหน้าละเด้อละอา
โอ้ย
ว้ายพอมันเสียวเมียไม่กินมันก็บ่หัวคักแท้
กูว่ากูหากินง่ายอีปอบนี่หากินง่ายก็กูเจโอเดียวไว้ดิ
เออ ทับกันแล้วกูว่าทับกันบ่เกินกันหรอก
เขาเรื่องเขาเล่ากันน้อง
เสด็จพี่เพคะ
พวกแต่พนังน้องเอ๋ย
เสด็จพี่หูบอกว่าหอโหนทำนายไทยทักว่าลูกสะใภ้เขาเป็นกะลิบ้านกะลิเมืองเสด็จ
ไม่อยาก
มันเป็นเรื่องจริงเหรอ
ไม่อยากมึงแห้งแห้ง
ฮะตื่น
อะ
ตื่น
ตื่นบัดนี้มันต้องสมบทบาท
อ้าวเป็นหมอลำมันก็ต้องออกสินพี่น้องอยู่ไกลๆคนอยู่หน้าประตูมันจะเห็นติกันอื่นซะนี่โอ้
มันไม่โพด
เป็นอะ
มันไม่โพดไม่แน่นะมันเจ้าใหญ่มาจากอุบลนะมันเจ้าพี่
ตี
มึงอย่าตื่น
เอ็ดซ่าให้เราบังนึงเนี่ย
มึงอย่าตื่นไว้หลายตื่นซ่าซ่าๆนี่
เออ ตื่นไหมตื่นไหม
ตื่นไหม
ตื่นก็ต้องมาชัด
เออ พี่น้องไม่จะเห็น
เสด็จพี่เพคะ
ว่าแต่เลยพระน้องน้องเอ๋ย
ลูกสะใภ้เขาเป็นกะลิบ้านกะลิเมืองเสด็จ
ลูกทำลูกแม่ตัวมันเป็นเรื่องจริงเหรอน้องนาง
เป็นความจริงเพคะ
เออกันทีทีได้ไหมตื่นไม่อยากบาดเลย
ปวดตำดากก่อน
อยากพักระบาดเลย
ชุ่มคอจุก
แม่ กลัว
จ้าจูกันดีนี้ได้ไหม
มันเป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นแน่รองนี่ต้องเอิญมันออกมาพี่จะจัดการมาเองนะนางน้องเอ๋ย
เพคะ
ไปเอิญมันมา
มโนรา มโนราลูกหลา
จ้า อ่า
ออกมาหาแม่เบิ่งกระดูกคำ
ศูนย์ศูนย์
มึงศูนย์ให้ผู้ใดล่ะ
ลงศูนย์
โอ้ยปฏิบัติลงศูนย์กับว่าลงศูนย์โหลด
จะเป็นโย
มึงจือกว่ารับอะไรเลย
มันกำลังขึ้นอยู่
อย่าทวง
มึงกดดันย้ายนก
นี่นกแล้วบี
เฮ้อและจ้างว่าเปิดผ่ากลาง จังมาเปิดผ่าตั้งคนกลางเต็มสนาม
อ้างหอดบ่มีหมองอยู่ตอนนี้
ละมาเบิ่งสาวคนงาม มโนลาเดินนั่งหน่อย
อุ้ยหน่อย
มโนลาผู้นางน้อย
เป็นแต่หน่อยครับเนาะหน่อยก็องค์มึงนี่ว่าอิโนรา
แบบแบบผู้ใดล่ะคะนี่คะ
ปูพอพอพญา
เอาปูขึ้นรอเท
เอา
เฮล่าขอจะเป็นอย่างครับปู
ว้ายอีห้าขวบปากมันจะมาขอจังไหน
เป็นอย่าง
อันนี้
ทำไม
ผัวพีเดินนองผัวพีเดินนองผัวพีเดินนอง ขอรองอย่ามาสูนสูนขึ้นมาเอ๊ะขาดเพิงเพิงแล้วแม่ผัวไปกลัวไอ้หางยากอีหลีเป็นกะลีกะยุซื้อเน็ตเปียกเย้า
อย่ามาว่ากูเป็นกะลี
ของไผของมัน
ก็สิห่วงคางเถ
หวงมันแล้ว
มึงเนี่ยมาอิโนรา
ค่ะละเองค่ะ
มึงหูจักบ่ว่าหมอโหได้ทำนายทายทักมึงไปวะ
เป็นหยังโอ้
ว้ายมโนราเอียงคือหัวโหลกยังนี้
กูขอโทษลูกกูขอโทษกูมือลวกมึงหูจักบ่ว่าหมอโหทำนายทายทักมึงไปแล้ว ว่ามึงนี่เป็นการรีบาการีเมื่อเพราะนั้นมึงต้องตายภายในมือนี้นะ
มันเป็นความจริงนะครับ ปู่ยา
เป็นความจริงจังไงนี่
ลาถึงใส่ลาย
เบาลงมาดู
ธรรมดาป่านนี้ก็ยังหัวเมีย
เป้าเล่นข้างๆเริ่มคิ้วขมวดแล้ว
หัว กูไห้เป็นกูจะโศกไหม
โจกเอียงจะใส่ลูกหัดลูกพ่อ
เห็นหน้าบ่ซื้อบานมาได้ดิ
กระชับกระชับ
น่ากลัวแล้วตัว
โอ้ยอย่าเออเออเออ
เขาเรื่องแล้ว
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เขาเรื่องแล้ว
มันคือมันคือจักรยานเราบอก
ว้ายผีแต่พี่
โศกโศกโศกว่ะ
โอ้ยเสียงดีว่ะ
อีขวบ
อย่านะเอ้ย
โอ้ย อันดนตรีกระดูน่าเล่นให้มันเขากับหมอลำเนี่ยดนตรี
มาเอิญกูยังดู
อย่าเอ้ยอย่าอย่านะ
เนี่ย มึงเรียกหาแม่มึงเหร ก่อนแล้วไม่พัลนาไปเนี่ยมึงไปหยังจะก็ว่าล่ำไปล่ำยายไปจนว่าเอิญแต่งาแต่งาอยู่แท้
ฮะ
ยายก่อนยายก่อน
ใหญ่
ล่ำยายไป
ลำใหญ่
จะมาเอิญยา
รับยาย
ก็บบอกแต่ที่แรก จะได้ยายก็ที่แรกยานะ
โอ้ยอีห่าขวบปากมึงเอ้ยหือ
ไม่ยังอีกล่ะ
มึงยังไปล่ำหยังอยู่หันบัดอยู่บัดนี้
เอามาใหญ่ดิ
โอ้ยจะไปยาย
มันบ่เข่าแค้นมันบ่เข่าปีเข่าแค้น
ใหญ่
เอาขี้ซี่ให้มันเนี่ยนะ
ใหญ่
บอกมายังใหญ่ดีหามึงยายก่อนล้ำยายก่อนล้ำ
มือนี่ เดี๋ยว
เออ เขาก็ให้เอิ้นง่าหันน่ะ
มึงจะวายา
ไปเอิบยา
เออ
เอา
ปูนาง
กูว่าแล้วมึงสิมาหากู
วิดออกจากงานไปเป็นปูผัดว่า
มันว่าไปเอิญยากเอิญปูตัว
ใหญ่ มือนี่คอยว่าตลกคนบ่ค่อยหัวเขาปานใดเด้อคนฟังบ่หูเรื่องบ่
อยากว่า
เพราะว่าเขาต้องเว้าไทยเด้
เออทูต้องรับเป็นคือจังลิเกเป็นจังไส
คอยว่า เออเขาว่าไทย
เดี๋ยว
ย่านางเอ้ย
ไอ้ว่าภาษาไทยสิ
เออว่าภาษาไทย
เออ ภาษาไทยเบิ่งร้องเบิ่งหาคนหัวให้
พูดไทยนะแม่พูดไทย
เนี่ยนี่ว่าตรงไหนนอกผัว
ต่อไปนี้เราต้องพูดไทย
อ๋อพูดไทย
เออ
ชาลีจ้าชาลีจ้า
ไม่ไอ้กูบ่เกี่ยวกูบ่เกี่ยว
เออคน
ฉันไม่เกี่ยวนะเธอ
คนละหัวเหรอวะเนี่ยว่าตั้งออก
นี่
ฉันไม่เกี่ยวนะเธอ
ว่าชาลีจ้าชาลีจ๋าเข้าใจจังหัวดีแท้ว่าอีกกันนะ
เออว่าบ่กันน่ะ
น้องน้อยจ้าน้องน้อยจ้า
โอ้
ทะลึ่ง
นั่นนั่นมึงได้
นะ
มึงได้ขึ้นรถเขียวนะ
ว่าเป็นเซียวสูเด้เนี่ย
นะก็บ่ได้ว่าเที่ยวละ
เขาเขาเรียกเขา
เฝ้าเรียนเฝ้าเขาหันเพียง
ย่าปู
เอาไปฆ่าไปฆ่า
บอกได้พูดไทยพูดไทย
เอาไปฆ่า
จะให้ลาตายจริงๆเหรอ
ใช่กูจะจีจะเผาเออกูจะเผา
เอาไปฆ่าเอาไปฆ่า
กูจะฆ่ามึง
ถ้า ถ้าให้ลาตายจริงๆ ลาขอปีกกับหางคืนจะเป็นอย่าง
ปีกกับหาง
เอาไทยสับยัง
โอ้ไทยที่ซับปัญญา
นะอันคำพัฒนาหัวกันเอกสร้างแม่มาถกกูอย่างหัว โอ้ยมันโนรา
มาเอามาเอาในปีกูเตรียมไว้แล้ว
เราเตรียมไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
ไป ไปเอาปีกกับหางลูกเด้
เออ
ดูได้ละย่า
อย่าฝากไว้กับย่านก ไปเอาไปเร็ว
เดี๋ยวลาไปเอาปีกจากข้าวก่อน
ระวังนะ
นี่แหละ
ระวังนะย่านกยังไม่ได้ฉีดยา
นี่ละตอนสำคัญของท้องเรื่อง
ๆอีหลีละพอ
ตอนมโนราได้ปีกได้หางนี่ละ
เร็วๆเร็วๆ
เชิด เชิด
เชิญให้หน่อยเชิญให้หน่อย
เชิดดนตรีคือไม่ไม่ทอง
โอ้นักดนตรีนี่ก็ปึกเพราะนักดนตรีเนาะเนี่ย
โอ้สวยงามมากมโนรามีปีกมีหางแล้ว วปิดเป็นแล้ว
นี่แหละพี่น้อง
เออ ตัวนี้เลย
ราชศิลป์จากราชภัฏอุดรราชธานี
โอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย
ปู่ย่า
อะไรนะ
ว่ายังไง
ลาก่อนสวยไหม
สวย
สวยลูกสวย
สวยมาก สวยมาก
ลาไปก่อนนะปู่ย่า
มโนราจะไปไหนล่ะลูก
กลับบ้าน
ฮะ
หนีเมียบ้าน
หนูบินหรือยัง
บินแล้ว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 อีมโนรา
เนี่ย
มึงคือว่ามึงบินมึงคือตัวทีตัวน้องเพิ่น
เอากระบินต้องขึ้นมาสูงป่ะนี่
บินแม่งจะเลยขาติดพื้นอยู่หันน่ะ
เอาแต่ยังว่าสมมุติ
เพื่อนไม่เพื่อนไม่เข้าใจพูดไทย
อ๋อเว้าไทยเหรอ
เออ
มึงจะบินได้ยังไงขามึงติดพื้นอยู่หั่นน่ะ
เออ
ก็จะว่าสมมุติสมมุติไงใครจะไปจะบินเป็นเนาะ
แต่ว่า อีปอบมึงเอ้ยห้าสิบเอ็ดปีเสียอีสานมึงจะมาทำไมเนี่ย
จะแม่นมึงมาง่ายเนาะหมอลำมาไก่บักโตมึงมาง่ายครับเนาะ
เราเล่าสบับหัว
มึงต้องบินมึงต้องบินให้ได้ที่บินให้ได้
เนี่ย ขึ้น ขึ้นริฟต์ให้มันสมจริงสมจังหน่อย
เออ
ฮะ
บินขึ้นสูงสูง
บินให้มันขึ้นสูงๆขึ้นลิฟต์
เป็นบ้าเหรอ กูไม่เคยขึ้นจากเถื่อ
เออจะพาขึ้นเนี่ยนะพี่ไม่จะบอก
อะไร
หัวหน้าเพื่อนว่าใครอันใครทุ่มเทน่ะนะกับงานน่ะ เพื่อนจะเพื่อนจะขึ้นค่าตัวให้
เออ ขึ้นค่าตัว
เอาเหรอ
เออ จากอันสองร้อยแปดสิบเป็นร้อยแปดสิบ
โอ้ยขึ้นตั้งร้อยหนึ่ง
ตั้งร้อยหนึ่ง
กดขึ้นมากดขึ้นมากูจะขึ้น
เออ เอาขึ้นเร็วๆนี้
เออ
โอ้ยตายแล้วเหล็กมันใหญ่มันแข็งโอ้มันรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ดิ
ร้อยห้าสิบ
เมตรกูนับร้อยหกสิบ
เอาขึ้นลงลงสูง
สิบ สิบ
โอ้เอาเบอร์พันไปไม่มี
ไม่เอาไว้ เอาไม่เอาไว้ได้ยังไง
เอา
เอาไว้แล้วน่ะรถจอดอยู่ข้างรั้วสังกะสีนั่น
เบอร์ลิฟต์เนี่ยเหรอ
เออ
ไม่หนึ่งหกหกเก้า
เยี่ยมพ่อ
เบอร์ส่งโรงพยาบาล
ขึ้นจริงๆเหรอ
เอาขึ้นเอาขึ้นจริง
นี่แหละจะสาธิตให้
โอ้ยโอ๊ยหยุดอีบ้า มึงก็ให้กูตั้งหลักก่อนซะเป็นอย่าง
มันเป็นไรมันเป็นไร
ทำไมมันเรื่องมากจังเลย
โอ๊ย
ทำไมมันเรียกมาก
หยุดอย่าอย่าอย่า
เฮ้ยมันคือแต่บาดนี่เฮ้ย คือคือบาดเนี่ย
เอาฟ้อนมาดิฟ้อนสวยๆ
ฟอนไม่ได้
ทำไม
เหี่ยวหยอดแล้ว
อาจจะเป็นอย่างนี้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาลงเอาฉันลงเถอะโอ๊ยกูอยากกูนั่งก่อน
เอามาตรวจมันเดือดตรวจมันเอาลงเอาลง
เอาหนูลงเถอะหนูให้สองร้อย
อ๋อหนูให้สองร้อยนะ
สองร้อย
เออหนูจ้างสองร้อยเลยโอ้ยดีดี
เอามันลงสงสารมัน
ดีจริงๆ อ้าวอ้าวอ้าว
เอามันคืนนะมันคืน
เอากูขึ้นสิ
เอามันคืนกูให้ห้าร้อย
เอา
เอาทุกคืน
หยุดพอพอแล้ว โอ๊ย
ห้าร้อยพอใจไหมห้าร้อยพอใจไหม
จะเป็นมะเกียทับกูข้างแท้
ผู้ใดเกตทับมึงอยู่หัน
นาเดชน์ชุดเขียวๆอันนี้
ไม่ยินโม่ใช่ฮะสูตรเขียว
เอาจะลงถอยเยี่ยแล้วสิออกแล้วแล้วเร็วๆบอก
เออเออเออ
อันจุ้มอยู่ในห้างกันนังมีดมีด
แต่หัวดีดีๆนะอยู่หน้าห้านก็ได้
หัวแล้วกันเท่ากับอันย่านกับบ่หัว
เออ
เอาล่องดีๆ โอ๊ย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 
เอาไปหันละเอาไปหันละ
โอ๊ย
ใส่เข้ามาเลย
เอากูขึ้นเอากูขึ้นเอากูขึ้น
เพิ่นเอาหัวให้นี่ได้หลายใหญ่เป็นตาเฮ็ดอยู่
หัวดีหัวดี เฝ้าเขาเฝ้าเขา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ